วันนี้นะครับก็จะคุยถึงความสำเร็จคุยถึงเรื่องราวของต้องเรียกเลยว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายนะครับของการที่เราจะประสบความสำเร็จนะครับใน การพิชิตรางวัลในครั้งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอว่าจริงๆแล้วอ่ะหลายๆครั้งนะครับคุณหมอก็มักจะพูดอยู่เสมอนะครับว่าปกติแล้วอ่ะคือเวลาเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จอ่ะมันไม่ว่าเราจะมีเป้าหมายในแบบไหนก็แล้วแต่ที่เราสร้างธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายของเข็มเกียรติรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายของการมีรายได้ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายของการ พิชิตนะครับรางวัลการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับทริปต่างๆเนี่ยคุณหมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันก็คือการที่เราอ่ะสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นในองค์กรธุรกิจของเรานะครับซึ่งแน่นอนที่สุดเลยนะครับก็คือการที่เราจะประสบความสำเร็จได้อ่ะ คือถ้าเราพูดถึงอ่ะโดยส่วนใหญ่มันจะมีอยู่องค์ประกอบใหญ่ๆอยู่2ส่วนก็คือส่วนที่1เลยก็คือเรื่องราวของการสร้างงานใช่ไหมครับก็คือการลงมือทำนะครับในเนื้องานหรือว่าถ้าเป็นในที่เรามักจะพูดถึงเสมอๆเลยก็คือการทำงานพื้นฐานนั่นเองนะครับก็คือการที่เราจะต้องให้การสปอนเซอร์เราจะต้อง มีการนำเสนอแผนธุรกิจ AIMSTAR มีการนำเสนอเรื่องราวของสินค้าใช่ไหมครับแนะนำสินค้าสร้างเครือข่ายของผู้บริโภคนะครับดูแลผู้นำของเราดูแลผู้คนที่เขามีความฝันต้องการประสบความสำเร็จอันนี้ก็คือเป็น part หนึ่งเลยซึ่งคุณบอกว่าโดยส่วนใหญ่อะถ้าเราเข้ามาทำธุรกิจ AIMSTAR อยู่แล้วเนี่ยเราก็มักจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าอันนี้มันก็คือส่วนหนึ่งเลยนะครับที่เราต้องทำแน่ๆอยู่แล้วเพื่อที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายต่างๆที่เราตั้งใจไว้นะครับแต่อีกส่วนหนึ่งเลยนะครับซึ่งมันมีความสำคัญไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับก็คือในส่วนที่มีความเป็นตัวตนของเรานั่นเองนะครับความเป็นตัวตนของเราคืออะไรนะครับสิ่งสำคัญเลยนะมันก็คือความคิดของเราก่อนเลยเพราะว่าความคิดมันจะ lead คือมันจะนำไปสู่การกระทำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นความคิดเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญเลยที่จะทำให้เราทำอะไรก็ได้เพราะธรรมชาติของคนเราเนี่ยเราจะทำอะไรเราก็ต้องคิดก่อนอยู่แล้วเป็นธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าวันนี้ ในเรื่องราวของการสร้างความสำเร็จอะที่อย่างคุณหมอบอกว่ามันมี2 part 2ส่วนก็คือส่วนของการทำงานกับส่วนของความคิดนะครับซึ่งส่วนของความคิดนี่แหละมันเป็นอะไรที่มีความสำคัญมากๆนะครับเพราะมันเป็นจุดที่จะทำให้เราอะ เกิดความรู้สึกนะครับแล้วก็เกิดความเขาเรียกว่าการตัดสินใจเกิดความมุ่งมั่นเกิดความที่จะ หยิบเอาดึงเอาพลังของเราเนี่ยออกมานะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปทำ part ของการทำงานพื้นฐานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะโดยธรรมชาติของเราอ่ะก็คือมันก็ต้องคิดก่อนแล้วค่อยทำอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นความคิดของเรามันเป็นแบบไหนบ้างที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ คุณหมอก็เลยมีความรู้สึกว่า วันนี้ถ้าเราพูดกันถึงตอนที่เรากำลังจะอยู่ในช่วงสุดท้ายของการพิชิตทริป AIMSTAR Explore Japan เนี่ยซึ่งเหลือเวลาอยู่ประมาณแค่ 6-7 วันเนี่ยเราลองนึกดูนะโดยธรรมชาติส่วนใหญ่คนเราอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันประสบความสำเร็จนะครับได้ตั้งแต่เราเริ่มต้นแล้วก็ตั้งใจคือการทำงานมันเริ่มต้นมาจากการที่จุดสตาร์ทก่อนคือจุดแรกตอนที่เราได้ยินได้ฟังเรื่องราวหรือว่าการประกาศให้ว่ามีรางวัลนี้มีท่องเที่ยวมีทริปท่องเที่ยวนี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยคุณบอกว่าตรงนั้นมันคือเป็นจุดสตาร์ทของเราใช่ไหมตอนนั้นอารมณ์บรรยากาศทุกอย่างของเรามันก็คือเหมือนจุดเริ่มต้นแหละเราตื่นเต้นเรารู้สึกโอ้ต้องการประสบความสำเร็จเราต้องการทำให้มันได้นะครับแต่พอผ่านจากจุดนั้นไปเนี่ยมันก็คือไปสู่ part ของการทำงานเนี่ยมันก็จะเจอเรื่องราวต่างๆในกระบวนการการทำงานซึ่งเราต้องใช้ความเชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับเพราะฉะนั้น step ถัดไปของจากจุดเริ่มต้นมันก็จะเป็นเรื่องราวของความเชื่อก่อนว่าเราเชื่อมั่นเรายังคงเชื่อมั่นอยู่ไหมเรายังคงมุ่งมั่นไหมเรายังคงแน่วแน่อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ยังคงมีความเชื่อว่าตัวเองทำได้ตัวเองไปได้ตัวเองยัง มีความแน่วแน่ในการที่จะพิชิตรางวัลนี้ให้ได้อะไรเงี้ยคุณหมอว่าเขาก็จะยังทำงานกันอย่างต่อเนื่องอ่ะจนกระทั่งสุดท้ายก็จะประสบความสำเร็จก่อนที่มันจะหมดเวลาเลยด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าถ้าเรามาดูกันเนี่ยอีกส่วนหนึ่งเลยคุณหมอว่าหลายๆคนหรือว่าคนจำนวนเยอะพอสมควรนะที่ส่วนใหญ่นะมักจะทำงานแบบ คือทุกๆครั้งที่ทำงานอ่ะก็จะเจอสภาพเขาเรียกว่าทำงานแบบเร่งด่วนนะเสมอเสมอทำงานแบบเร่งด่วนก็คือพอมันจะหมดเวลาน่ะเราค่อยมาเร่ง speed เอาตอนท้ายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราทำแบบเนี้ยหลายๆครั้งเลยนะครับมันก็จะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จหลายๆครั้งมันก็จะทำให้เราอ่ะไม่สามารถที่จะ ทำในสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้ได้เราลองนึกถึงภาพเวลาแบบเราวิ่งเราแข่งขันเนี่ยคนที่เขาวิ่งแข่งขันแล้วก็ชนะที่1ที่2อะไรอย่างเงี้ยเราลองสังเกตดูเขาคงไม่ได้วิ่งช้าๆตั้งแต่แรกอ่ะเขาอาจจะมีเทคนิคในการวิ่งก็จริงแต่เขาก็คงไม่ได้ช้าแบบโอ้โหห่างไกลจากคนอื่นเยอะแยะมากมายอยู่หลังท้ายไปไกลๆแล้วก็จะมาแบบ boost up ตอนสุดท้ายที่จะแบบอย่างเงี้ยมันโอกาสมันก็น้อยมากนะที่มันจะเป็นแบบนั้นถามว่ามันทำได้ไหมมันก็ทำได้นะแต่ว่าโอกาสมันก็จะลดน้อยลงไปอย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เราอ่ะคือไม่ได้แบบมีความตั้งใจมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้สะสมความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่องพอมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้มันก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเรายังคงที่เต็มไปด้วยความเชื่อว่าเราจะไปได้เราจะประสบความสำเร็จได้ ก็ต้องแน่นอนเลยครับว่าเราก็ต้องเหนื่อยหน่อยเราก็ต้องแบบ ใส่พลังอย่างเต็มที่เลยนะครับ แต่สิ่งที่มันสำคัญกว่านั้นก็คือเราต้องไม่ถอดใจอ่ะคือเราต้องยังไม่ถอดใจไม่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีคุณสมบัติหรือว่าเราจะมีคะแนนท่องเที่ยวของเราเนี่ยอยู่เท่าไหร่ก็ตามนะเพราะคุณหมอว่าอย่างน้อยที่สุดเดือนนี้มันก็เป็นเดือนที่ดีที่สุดแล้วนะครับที่เรามีคะแนนเพิ่มให้จากทีมแข่งอีก เท่าตัวเลยก็คืออีก 50% เพิ่มขึ้นมาก็เป็น 100% พูดง่ายๆเลยจริงๆอ่ะเราก็คือเราได้เหมือนกับคะแนนทีมอ่อน2เท่านั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้เลยก็คือถ้าใครที่ยังคงมีเป้าหมายอยู่นะครับก็สำคัญมากคุณต้องยังไม่ถอดใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะประสบความสำเร็จได้ในโค้งสุดท้ายเนี่ยคุณหมอว่าเขาจะต้องเต็มไปด้วยอะไรบ้างนะครับอันแรกสุดเลยนะคุณหมอว่าอย่างที่บอกเราต้องอยู่ใน part ที่2เลยคือ part ที่มันมีความสำคัญนะก็คือการที่เราจะต้องเป็นคนหนึ่งนะที่ยังคงรู้สึกได้หรือว่าสัมผัสความรู้สึกของตัวเองได้ว่าเรามีความหวังอันนี้มันคือความหวังคนเราอะเวลามีความหวังอะไรอะมันจะทำให้เราเป็นไงครับเราจะมีความรู้สึกว่า อนาคตข้างหน้ามันต้องเป็นของเราเราจะกำลังที่จะได้รับในสิ่งที่เราปรารถนาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย อารมณ์ความต้องการหรือที่คุณหมอเรียกว่าอารมณ์ปรารถนาเนี่ยมันจะต้องแรงกล้ามันต้องมากพอเลยที่เราจะรู้สึกว่ามันจะสามารถทำให้เราเนี่ยจดจ่ออยู่กับเป้าหมายของเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องถามตัวเราเองว่าวันนี้เราคิดว่าเราหมดหวังแล้วหรือเปล่านะซึ่งคุณหมอว่าจริงๆแล้วถ้าเราทำธุรกิจเอมตามาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ไม่น่าที่จะต้องผิดหวังอะไรเลยและเราไม่น่าที่จะต้องไม่มีความหวังเลยเพราะว่าทุกอย่างที่อยู่บน เรื่องราวของการสร้างธุรกิจเอมตาให้ประสบความสำเร็จอ่ะคุณหมอว่ามันก็คือพลังแห่งความหวังอ่ะเราหวังว่าชีวิตของเราความสำเร็จของเรา อนาคตของเราสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงตัวเราไปในอนาคตความสุขที่มันจะเติมเต็มเข้ามาเนี่ยมันต้องมาจากความรู้สึกตรงนี้ก็คือเราต้องเต็มไปด้วยความหวังนะครับแล้วก็มีอารมณ์มีความปรารถนามีความเหมือนกับ มันเหมือนกับจิตใจมันจดจ่ออยู่ตลอดเวลาแล้วเรารู้สึกว่าเรายอมแพ้ไม่ได้นะครับเราจะต้องเป็นคนหนึ่งนะครับที่จะไปยืนอยู่ตรงนั้นเราต้องเป็นคนหนึ่งนะครับที่จะอยู่ในตรงนี้ปราสาทโอซาก้าเราต้องเป็นคนหนึ่งนะครับที่เราจะได้มีโอกาสไปเห็นสิ่งซึ่ง คนทั่วโลกเขาก็อยากจะไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกสุดเลยวันนี้ต้องถามนะครับว่าตัวเราเองเนี่ยเรายังเต็มไปด้วยความหวังหรือเปล่าเรายังมีอารมณ์ปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จแบบนี้หรือเปล่านะครับอันนี้เป็นสิ่งแรกสุดนั่นมันหมายถึงว่าเราต้องไม่ถอดใจเราต้องไม่ยอมแพ้เราต้องไม่ล้มเลิกเราต้องไม่คิดอย่างอื่นเลยเราต้องคิดว่าเราต้องทำให้มันได้นะครับถึงแม้ว่าบางทีนะครับวันนี้คะแนนเราอาจจะยังน้อยอยู่นะแต่คุณหมอบอกได้เลยว่าความมหัศจรรย์หรือว่าสิ่งที่มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมันเกิดขึ้นกับคนที่ยังคงตั้งใจอยู่ยังเกิดขึ้นกับคนที่ยังมีหัวใจของการเป็นผู้ชนะ ไม่แน่บางทีนะใน7วันที่เหลือเนี่ยถ้าเรามุ่งมั่นเราตั้งใจเราทำงานอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราก็อาจจะเจอนะครับคนที่เขาอาจจะอยากประสบความสำเร็จเข้ามาสร้างธุรกิจแล้วอาจจะเอาง่ายๆเลยเข้ามาเสร็จเขาก็อยากจะเป็น Bronze Star ภายใน7วันภายใน5วันอ่ะลองคิดดูสิครับถ้าเขาเป็น Bronze Star ภายใน5วัน7วันอ่ะนะครับคะแนนส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งมันก็คือคะแนนของเราด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอว่ายังไงยังไงเราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะต้องไม่หมดหวังวันนี้อารมณ์ของเราเนี่ยมันยังคงจะต้องจดจ่ออยู่กับเป้าหมายนั่นเองนะครับข้อที่2นะครับก็คือสิ่งสำคัญเลยก็คือเราต้องตื่นตัวนะครับคือตื่นตัวหมายความว่าตัวเราเองเรายังต้องรู้สึกได้อยู่ตลอดเวลาเลยว่า นี่แหละมันคือเราแบบมันตื่นตัวมันตื่นเต้นมันกระตือรือร้นก็คือมันรู้สึกเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนหัวใจมันหนาวสั่นอ่ะมันพร้อมที่จะแบบพิชิตเป้าหมายมันพร้อมที่จะทำให้เราอ่ะไปยืนอยู่ตรงนั้นอย่างที่คุณหมอพูดในหลายๆครั้งอ่ะ เราลองจินตนาการดูนะครับอยากให้เราลองจินตนาการดูแล้วเราจะรู้สึกได้เลยอะถึงความตื่นเต้นอะถึงความตื่นตัวของเราอะเราจินตนาการได้ไหมเราลองแบบเอาเสื้อผ้าที่เราอยากจะใส่อะมาใส่แล้วก็ถ่ายรูปดูเอาตัวเราเองที่ใส่อยู่ในรูปปราสาทโอซาก้าดูอะไรอย่างเงี้ยคือทำอะไรก็ได้ที่มันจะทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าเอ้ยตื่นขึ้นมาอีก7วันที่เหลือเนี่ยเราตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกว่าเรา จะประสบความสำเร็จเราต้องไปได้แล้วที่สำคัญเลยคือถ้ายิ่งเราตื่นตัวแล้วเราแบบมีเขาเรียกว่าทีมงานของเราที่มีเป้าหมายด้วยกันไปด้วยกันทำงานด้วยกันอ่ะมันก็จะยิ่งสนุกมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนประสบความสำเร็จอ่ะต้องมีคุณสมบัติข้อนี้อยู่แล้วก็คือเขาต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเขาต้องกระตือรือร้นเขาต้องตื่นเต้นนะครับเพื่อที่จะทำให้เขารู้สึกได้ว่าเนี่ยมันคือการดึงเอาอารมณ์ของเขาเนี่ยออกมาเพื่อที่จะสามารถไปสร้างงานได้การที่เราเนี่ยจะไปเล่าแผนธุรกิจได้อะก็คือแสดงว่าเราเป็นไงครับเราต้องตื่นตัวอยู่แล้วอะเราต้องตื่นเต้นอยู่แล้วอะเวลาเราไปเล่าเราต้องเล่าด้วยความตื่นเต้นเราต้องเล่าด้วยความสนุกเราต้องเล่าด้วยความหวังเราต้องเล่าด้วยความรู้สึกที่จะทำให้คนอื่นรู้สึกได้ว่านี่คือโอกาสของเขาเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าในการสร้างความสำเร็จอ่ะมันอาศัยอารมณ์ตรงนี้เยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะเห็นเลยว่าคนยอมแพ้หรือว่าคนที่อาจจะถอดใจเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมักจะเกิดจากตรงนี้แหละก็คือตอนนี้อารมณ์มันก็ไม่ค่อยมีความตื่นเต้นมันก็ลดน้อยลงเพราะเรามัวแต่ไปมองว่าตอนนี้คะแนนเราจะถึงหรือเปล่านะครับคุณหมอบอกได้เลยว่าต่อให้ตอนนี้นะทำมานะ2 เดือนครึ่งแล้วเนี่ยนะครับต่อให้เรามี50คะแนนนะเราก็ยังไปได้เลยถ้าเรายังมีอารมณ์ตื่นตัวอยู่เรายังมีอารมณ์ที่กระตือรือร้นเรายังมีอารมณ์ที่ตื่นเต้นอยู่นะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ อันที่ถัดมาเลยนะครับก็คือแน่นอนที่สุดนะครับเราต้องลงมือทำนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสร้างเนื้องานของเราให้มากพอนะครับจริงๆอ่ะคุณหมอพูดมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วด้วยนะครับว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จพิชิต AIMSTAR Explore Japan ได้เนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยนะครับแค่เราทำในสิ่งที่เราโฟกัสอย่างชัดเจนอ่ะอย่างเช่นเราต้องการคะแนน 10,000 PV อ่ะถ้าเราแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะน้ำมันรำข้าวและจมูกข้าว Vital Star Family Pack อ่ะ10 แพ็คเราก็ได้ 10,000 PV แล้วนะครับเราแนะนำอาหารเสริมชุดลดน้ำหนักของเราเนี่ยนะครับ10 ชุดเราก็ได้ 24,000 PV แล้วอ่ะคือคุณหมอว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราอ่ะเข้าใจว่าวิธีการทำงานของเราเป็นแบบไหนแล้วเราทำเนื้องานให้มากพอลงมือทำงานให้มากพออย่างเช่น7วันที่เหลือถ้าสมมุติเรายังขาดคะแนนเท่าไหร่คุณหมอว่ามันง่ายมากๆนะครับเราก็มาดูว่าเราขาดกี่คะแนนนะครับแล้วเราก็เป็นไงครับเราก็มาโฟกัสเลยนะครับว่าเราจะสร้างยอดธุรกิจมาจากอะไรได้บ้างซึ่งอย่างง่ายๆเลยก็คือน้ำมันรำข้าวชุดลดน้ำหนักชุด auto delivery นะครับชุด skincare อย่างเงี้ยพวกเนี้ยทำ อย่างละ5ชุด10ชุด5ชุด10ชุดนะครับคะแนนก็ผ่านแล้วอะนะครับเพราะฉะนั้นจึงบอกได้ว่าจริงๆแล้วอะเราอย่าเสียโอกาสแล้วคุณหมอบอกเกินเลยนะว่า AIMSTAR Explore Japan เนี่ยจะเป็นทริปการท่องเที่ยวที่ต้องเรียกเลยว่าคะแนนเนี่ยต่ำมากๆแล้วก็คะแนนน้อยมากๆคะแนนเป้าหมายเนี่ยเรียกว่าง่ายมากๆแล้วนะครับนับจากนี้ไปเนี่ยคะแนนมันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากเราอ่ะ เหมือนกับมอบรางวัลมอบของขวัญมอบกันทุกอย่างให้เราเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเราเองนะครับมาตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทริปนี้เนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าเป็นทริปทิ้งท้ายสำหรับการทำคุณสมบัติที่คะแนนง่ายที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับถ้าใครพลาดเนี่ยต้องบอกเลยว่าเสียโอกาสมากๆนะครับ ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จนะครับเราต้องยืนหยัดและเด็ดเดี่ยวนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยสิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือการยืนหยัดและเด็ดเดี่ยวนะครับยืนหยัดก็คืออดทนก็คือเราต้องรู้เลยว่าเราไม่ยอมแพ้เราต้องรู้เลยว่ามันไม่มีเวลาท้ออีกแล้วนะใน 6-7 วันนี้นะครับคือไม่มีเวลาสงสัยไม่มีเวลาที่จะ หมดแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอีกแล้วนะครับมันมีแต่ว่าวันนี้เราต้องเด็ดเดี่ยวที่จะ สร้างงานของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนการทำงานในช่วง7วันสุดท้ายเนี่ยจึงถือว่าเป็นการทำงานที่ต้องใช้ทั้งพลังทั้งหมดที่เรามีอยู่ต้องใช้ทั้งสเกจดูคือการวางแผนการทำงานในแต่ละวันให้มีปริมาณเนื้องานให้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะ พิชิตเป้าหมายในครั้งนี้ได้นะครับซึ่งคุณหมอก็เชื่อนะว่าจากที่ดูแล้วเนี่ยก็หลายท่านนะครับที่คะแนนผ่านแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับแต่ว่าเมื่อท่านคะแนนผ่านแล้วอ่ะก็ต้องบอกเลยว่านั่นคือเวลาที่ดีที่สุดนะครับที่เราจะสามารถนะครับพา downline ของเราอ่ะที่เขาอ่ะยังต้องทำคะแนนอยู่อ่ะให้เขาอ่ะสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยวันนี้เราอย่าชะล่าใจหรือเราอย่าแค่สบายใจว่า เราโชคดีจังเลยคะแนนผ่านแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากให้เราอ่ะเอาช่วงเวลาที่ดีที่สุดแบบนี้นะครับลงไปที่จะช่วยเหลือแล้วก็ดูแล downline ของเรานะครับเพื่อที่จะทำให้เขาอ่ะสามารถที่จะไปญี่ปุ่นกับเราได้ด้วยแล้วคุณหมอก็จะ ทำให้เราได้รู้สึกได้เลยนะว่ามันคือความคุ้มค่ามากๆนะครับกับการใช้เวลาช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่าถ้าคะแนนเราผ่านแล้วอ่ะแล้วเราก็แค่ปล่อยให้7วันมันผ่านไปอย่างสบายๆอ่ะคุณหมอว่านั่นมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราควรจะทำนะครับตอนนี้สิ่งที่คนคะแนนผ่านก็คือต้องลงไปช่วย downline นะครับส่วน downline หรือว่าคนที่ยังคะแนนไม่ผ่านคุณก็ต้องเด็ดเดี่ยวมากๆเลยในการที่จะลุยแล้วก็ทำงานในช่วง7วันสุดท้ายนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับต้องประเมินผลงานของตัวเองทุกวันนะครับเพราะคุณหมอว่าการประเมินผลงานเนี่ยมันคือการยอมรับความจริงนะครับอย่างเช่นวันนี้ถ้าง่ายๆเลยนะครับต้องถามว่าอ่ะแล้วอย่างวันนี้เราทำอะไรมาบ้างแล้วตั้งแต่เช้าจดเย็นเนี่ยนะเช้ามาจนถึงตอนนี้ก่อนที่จะมาฟัง Facebook Live กันเนี่ยนะครับเราคิดว่าวันนี้เราสร้างผลงานอะไรนะที่มันจะทำให้เราไปญี่ปุ่นได้เนี่ย ได้อะไรมาบ้างนะครับเราจริงๆทุกคนรู้อยู่แก่ตัวเองอยู่แล้วอย่างยกตัวอย่างเช่นนะวันนี้เอาง่ายๆเลยยอดธุรกิจที่มันเพิ่มขึ้นหรือคะแนนที่เพิ่มขึ้นในวันนี้ของเราเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่หรือว่าการสปอนเซอร์นะครับหลายๆคนก็คือสปอนเซอร์ใช่ไหมครับเดือนนี้เนี่ยถ้าเราต้องการคะแนนเพิ่มเนี่ยเราก็ต้องเท่าไหร่ครับก็ต้อง10 supervisor ถูกไหมครับเราถึงจะได้คะแนนเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นถามว่ามันคุ้มไหมมันก็คุ้มแต่ว่าทำไมเราจะต้องมาทำช่วงสุดท้ายด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไม่ผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆแล้วต้องมาเข้าโค้งสุดท้ายแล้วมันทำให้เราเครียดด้วยนะแต่ถ้าเรายังเด็ดเดี่ยวและตั้งใจแล้วเราประเมินแล้วเรายอมรับความจริงคุณหมอว่าเวลาที่เหลือมันก็มากพอที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นการประเมินผลงานเนี่ยมันไม่ใช่แค่ประเมินเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็ทำงานให้ดีขึ้นในวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับแต่มันคือการยอมรับความจริงยอมรับความจริงว่าอ๋อวันนี้เราอาจจะพลาดตรงจุดนี้ไปวันนี้เราอาจจะทำตรงนี้น้อยไปหน่อยนะครับวันนี้เราอาจจะวางแผนเนี่ยหลวมไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอว่าตั้งแต่คืนนี้เลยเนี่ยนะครับก็ต้องลองวางแผนดูนะครับอย่าให้วันเวลามันหมดไปนะครับแล้วมันก็จะเสียดายมากๆแล้ว จริงๆอ่ะโชคดีมากๆนะในช่วงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเหลือวันที่28กับ29ใช่ไหมครับซึ่งเป็นเสาร์กับอาทิตย์อีกด้วยนะครับซึ่งก็จะเรียกได้เลยนะครับว่ามันจะแบบคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับกับการที่เราจะลุยอย่างเต็มที่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทุ่มเทอย่างจริงจังเนี่ยมันถึงจะสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะครับและคุณหมอก็เชื่อนะครับว่า คนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยล้วนแล้วแต่มาจากอารมณ์ภายในทั้งนั้นเลยล้วนแล้วมาจากความรู้สึกภายในของเราความตื่นเต้นที่มีอยู่ในตัวเราความเชื่อมั่นที่มีอยู่ในตัวเราความตั้งใจนะครับที่เรายังคงตั้งใจอย่างต่อเนื่องที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับก็คือเราจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามนะวันนี้คุณหมอว่าต่อให้เราคะแนนผ่านนะถ้าเราอะ <coughs> คะแนนผ่าน แต่เราอะยังคงทำคุณสมบัติเพื่อได้รับคะแนนเพิ่มอะก็คือเรียกว่าเราทำ10 supervisor ด้วยอะต่อให้คะแนนเราผ่านแล้วเราก็ทำ10 supervisor อะแล้วเราก็จะรู้สึกได้เลยอะว่าเฮ้ยอย่างนี้แสดงว่าเป็นไงครับเราก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ downline เราแล้วมันก็สร้างความตื่นเต้นให้กับองค์กรของเราด้วยขนาดคนคะแนนผ่านก็ยังทำ10 supervisor เลยอะเพราะฉะนั้นคนที่คะแนนยังไม่ผ่านอะทำไมเขาจะทำ10 supervisor ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันมีผลต่อกันอยู่แล้วมันเป็นแรงเหวี่ยงซึ่งกันและกันมันเป็นความสำเร็จมันเป็นแบบอย่างของความสำเร็จที่จะสร้างความสำเร็จให้มันเกิดขึ้นในองค์กรธุรกิจของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> เราต้องทุ่มเทแล้วเราต้องจริงจังนะครับสร้างทุกอย่างเนี่ยให้มันเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ สิ่งสำคัญมากที่สุดนะครับกับการที่เราจะพิชิตทริปนี้ได้ก็คือเราต้องมีพันธสัญญากับตัวเองนะครับ พันธสัญญากับตัวเองคืออะไรก็คือถ้าพูดง่ายๆเลยจริงๆมันก็เหมือนความรับผิดชอบนะครับที่เรารู้ว่าเราตั้งใจบางคนนะครับบอกว่าเรามาทำธุรกิจเอ็มตาเราจะรับผิดชอบเราตั้งใจที่จะ สร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะดูแล ครอบครัวของเราดูแลลูกของเราสร้างเป็นมรดกให้กับลูกของเราอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอว่า เมื่อเรารู้สึกแบบนั้นนะก็ต้องให้การกระทำของเราอ่ะมันต้องออกมาเป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะคุณหมอว่านั่นแหละมันถึงจะเรียกว่าพันธสัญญาหรือว่าความรับผิดชอบที่เรามีต่อคนที่เรารักมีต่อครอบครัวของเรารวมทั้งมีต่อตัวของเราเองด้วยนะครับซึ่ง ยิ่งเรามีพันธสัญญากับตัวเองมากเท่าไหร่นะครับเราก็มีโอกาสนะครับที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีพลังในการที่จะสร้างธุรกิจมากขึ้นเท่านั้นแล้วเราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับคุณหมอก็อยากให้ ได้เห็นทุกๆคนนะครับไปอยู่ที่โอซาก้าไปอยู่ที่เกียวโตนาราด้วยกันไปถ่ายรูปด้วยกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าทริปนี้อย่างที่บอกนะครับก็คือเป็นทริปที่พิเศษมากๆนะครับและสิ่งสำคัญอีกหนึ่งข้อเลยนะครับที่จะฝากไว้ก็คือเราจะต้องมีพันธสัญญากับทีมงานของเราด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเราเองอะพาตัวเราเองไปท่องเที่ยวได้นะครับแต่คุณหมอว่าสิ่งที่มันสำคัญมากกว่านั้นก็คือการที่เราจะต้องพาทีมงานของเรา Downline ของเราคนที่เราเคยส่งมอบโอกาสให้กับเขาด้วยมือของเราเองอ่ะคนที่เราให้การสปอนเซอร์ด้วยมือของเราเองอ่ะให้เขาอ่ะได้ประสบความสำเร็จวันที่เราคุยกับเขาก็คือเขาอยากประสบความสำเร็จเขาถึงตัดสินใจสมัครเข้ามาอยู่ในองค์กรธุรกิจของเราถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราต้องมีเป้าหมายนะครับในการที่จะ พาผู้คนเหล่านี้ให้ไปประสบความสำเร็จกับเราด้วยใครก็ตามนะครับที่เคยไปต่างประเทศนะครับกับ AIMSTAR มาแล้วเนี่ย1ทริป2ทริป3ทริป4ทริปเนี่ยนะครับแล้วยังไม่เคยพา downline ไปต่างประเทศกับตัวเองเลยเนี่ยคุณหมอว่าการที่เราอ่ะสามารถพาเขาไปญี่ปุ่นในครั้งนี้ได้เนี่ยโอ้โหคือเป็นทริปแรกของเขาแล้วก็เป็นทริปแรกที่เราพา downline ไปได้ด้วยอ่ะมันเป็นความภาคภูมิใจเราจะเห็นถึงเขาเรียกว่าคุณค่าของการสร้างธุรกิจอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราก็รู้อยู่แล้วว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในธุรกิจ AIMSTAR ได้เนี่ยก็คือการที่เราต้องพาผู้คนไปประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ย ครั้งนี้มันคือการพิสูจน์ตัวเราเองนะครับถ้าเราอ่ะ ไปมากี่ครั้งแต่เรายังไม่เคยมี downline ไปอันนี้ประเด็นแรกนะเราเคยไปมากี่ครั้งแล้วแต่เรายังไม่เคยมี downline หรือว่าเพื่อนของเราที่เราให้การสปอนเซอร์เนี่ยไปเลยสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เดือนนี้ครั้งนี้นะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราต้องพิสูจน์ตัวเราเองคือถ้าเราพาไปได้ก็แสดงว่าเราทุ่มเทมากขึ้นเราเด็ดเดี่ยวมากขึ้นเราจริงจังมากขึ้นเราตัดสินใจมากขึ้นเราทำงานมากขึ้นอ่ะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนั่นคือการที่เราสามารถพาคนอื่นไปได้นะครับมันไม่ใช่แค่ตัวเราแล้วนะครับหรือแบบที่2ก็คือเราเคยไปต่างประเทศแล้วแล้วก็เราก็เคยพา downline เราเนี่ยไปต่างประเทศกับเราแล้วแต่ก็อาจจะเป็น downline คนเดิมๆนะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วตอนนี้เราต้องพา downline คนใหม่เพิ่มขึ้นนะอันนี้ก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งเลยอะที่คุณบอกว่าเราต้องลงไปค้นหาแล้วก็ใช้ช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาที่ตัวเราเองอะเรียกว่าใกล้เป้าหมายแล้วหรือว่าเราเนี่ยถึงเป้าหมายไปแล้วในตอนนี้ก็คือใช้เวลานี้ในการพา downline ใหม่ของเราหรือว่า downline คนที่ยังไม่เคยไป ต่างประเทศกับเราอะ ไปกับ AIMSTAR เนี่ยทริป AIMSTAR เนี่ยลองพาคนใหม่เหล่านี้ไปนะเพื่อที่จะทำให้เราได้เห็นถึงคำว่าคุณค่าของการสร้างธุรกิจ AIMSTAR แล้วก็คุณค่าของการสร้างความสำเร็จแล้วสิ่งหนึ่งเลยคุณหมออยากจะบอกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจนะมันเป็นความภาคภูมิใจมันเป็นการทำให้องค์กรของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นแล้วก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีความมั่นใจนะในธุรกิจมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงสุดท้ายของวันนี้คือคุณหมอว่ามันเป็นแบบจริงๆอ่ะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับในการที่จะประสบความสำเร็จนะครับใน7วันที่เหลือนะครับก็คือวางแผนง่ายๆเลยนะครับคุณหมอว่า1เลยเราต้องไป เราต้องมีรายชื่อแหละถ้าเราจะทำงานให้มันละเอียดแล้วก็ใช้เวลาให้มันเต็มที่มากที่สุดถูกไหมครับเราก็ต้องมีรายชื่อแหละแนะนำนะครับแผนธุรกิจ AIMSTAR นะครับแนะนำสินค้านะครับแล้วสินค้าหลักๆเลยเนี่ยมีกลุ่มไหนบ้างมีใครบ้างเนี่ยเราจะต้องทำออกมาแล้วนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้จริงจังนะครับช่วงสุดท้ายนะครับก็อยากให้เราเนี่ยนะครับมาลองคอมเมนต์กันสักนิดนึงนะครับ นะครับตอนนี้นะครับใครนะครับที่คิดว่านะครับยังไงนะครับเราก็ไม่ถอดใจ ถ้าใครที่คิดว่าเราก็ไม่ถอดใจเด็ดขาดเจอกันที่โอซาก้าเกียวโตนาราแน่นอนนะครับเจอกันแน่นอนในทริปนี้นะไม่ใช่ทริปไหนๆนะเจอกันแน่นอนในทริปนี้นะครับ กดเลข1มานะครับใครที่ไปเกียวโตโอซาก้ากับแน่นอนใครที่ไม่แน่ใจกดเลข2นะครับใครที่แน่ใจนะครับกดเลข1นะครับใครที่ไม่แน่ใจนะครับกดเลข2นะครับขอดูหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ มาแล้วนะครับคุณธัญนันท์มาแล้วเลข1นะครับคุณนพรัตน์นะครับเลข1คุณประยูนเลข1นะครับ นะครับเจ๊ปานก็เลข1เลข1นะครับ <coughs> คุณสาวิตรีก็บอกว่าเลข1นะครับคุณพรพินานเลข1คุณมนภาเลข1คุณนิธิโรจน์นะครับแหมคุณหมอรอดูเลข2คุณวีรศักดิ์เลข1กี่ตัวนี่เนี่ยนับไม่เทิง คุณพรประวีนะครับ คุณกนกวันกนก <laughs> เห็นไหมเรียกชื่อผิดเลยคุณสุทธิศักดิ์คุณวิรยานะครับโอเคก็เชื่อมั่นนะครับว่าจริงๆแล้วเราก็คงตั้งใจละเดี๋ยวเราต้องเจอกันแน่นอนนะครับเพราะว่าไลฟ์ครั้งถัดไปก็คือวันที่1กุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยวจะเอารายชื่อมาให้ดูกันดีไหม <laughs> ว่าใครกดเลข1มาบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับแต่ก็ยังไงก็มั่นใจนะครับว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะทำได้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับขอเพียงแค่เรามีความปรารถนาขอแค่เพียงแค่อารมณ์ของเรามันยังอยู่ความเชื่อมั่นของเรามันยังอยู่ความตั้งใจของเราก็ยังอยู่นะครับ คือ คุณบอกว่าตอนนี้เราก็คือจดจ่ออย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็วางแผนการทำงานนะครับอย่างเต็มที่นะครับแล้วคุณหมอก็เชื่อนะครับว่าทุกคนนะครับสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเราต้องการให้นะครับ ความสำเร็จในปี 2566 นะครับของธุรกิจ AIMSTAR ของพวกเราของตัวเราเองทุกๆคนนะครับประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยพลังแห่งความตื่นเต้นพลังแห่งการพิชิตเป้าหมายพลังแห่งการสร้างความสุขนะครับให้เกิดขึ้นสร้างผลงานชิ้นโบแดงสร้างผลงานชิ้นสำคัญให้กับตัวเราทุกๆคนเนี่ยนะครับคุณหมอว่าก็เราต้องพิสูจน์ตัวเองกับทริปนี้ก่อนนะครับแล้วเราจะรู้เลยนะครับว่านั่นคือโอกาสนะครับของการที่จะได้เดินทางในทุกๆทริปกับ AIMSTAR อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่านะครับเราคงจะ ประสบความสำเร็จนะครับแล้วสิ่งสำคัญสุดท้ายเลยที่อยากจะฝากไว้นะครับอย่าลืมนะครับก็คือเราต้องมีความหวังและเรายังคงต้องมีอารมณ์ปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะประสบความสำเร็จคุณหมอเชื่อว่าทุกคนประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็มกราคมแล้วนะครับปีใหม่ก็ผ่านไปแล้วตรุษจีนก็ผ่านไปแล้วนะครับก็สุดท้ายเลยนะครับก็อยากจะขออวยพรอีกครั้งหนึ่งนะครับซินเจียอยู่อีซินนี่วัดใช้ถึงแม้ตรุษจีนจะหมดไปแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับไม่ใช่เพียงแค่ร่ำรวยเงินทองอย่างเดียวนะครับแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยร่ำรวยความสุขร่ำรวยความสำเร็จในธุรกิจเอมตานะครับแล้วก็ร่ำรวยในการที่จะนำพาผู้คนในองค์กรธุรกิจเอมตาของตัวเองเนี่ยก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับใครที่ตั้งเป้าหมายนะครับต้องการประสบความสำเร็จเป็น Ruby Star ในปีนี้นะครับก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับใครที่ตั้งใจจะเป็น Ruby Star รหัสแรกของปีนี้นะครับก็ขอให้ยิ่งประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับคุณหมอรอดูอยู่นะครับก็ขอให้ คำอวยพรนี้นะครับส่งผลให้กับทุกๆคนเลยนะครับที่มีความตั้งใจจริงมีความมุ่งมั่นมีความทุ่มเทนะครับแล้วก็ไม่รอคอยความสำเร็จจากใครนะครับลงมือทำด้วยน้ำมือของตัวเองนะครับและคุณหมอก็เชื่อนะครับความสำเร็จจะมาถึงตัวเราอย่างแน่นอนขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีนะครับเจอกันใหม่ในวันที่1กุมภาพันธ์นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ